ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ตอนหาเสียงนะครับดิจิตอลวอลเล็ตบอกเลยไม่ต้องกู้แม้แต่บาทเดียวนะครับแต่ล่าสุดนะครับตามที่มีข่าวและมีข้อมูลออกมายังไงก็กู้นะครับและใช้วิธีกู้ก็ต้องยอมรับใช้วิธีกู้โดยไม่ผิดกฎหมายโดยกู้ในเงื่อนไขของและการที่ทำได้คือกู้ในปีงบประมาณแต่ขยายวงเงินกู้เข้าไปทำให้เป็นภาระหนี้เพิ่มมากขึ้นทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มมากขึ้นก็ยังงงเหมือนกันนะครับว่ารัฐบาลพยายามที่จะหาทางที่จะกู้ทุกอย่างหนี้สาธารณะเพิ่มนะครับแต่หัวหน้าพรรคเพื่อไทย กลับไปโทษนะครับนโยบายของแบงก์ชาตินะครับว่านะครับที่หนี้สาธารณะเพิ่มเนี่ยเป็นเพราะนโยบายของแบงก์ชาติล่าสุดนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าจะทำการนะครับกู้เพิ่มนะครับปี 67เนี่ยนะครับกู้เพิ่มอีก 122,000 ล้านเพื่อใช้ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตก็ลองถามนะครับถามใจคุณนะครับคุณเป็นประชาชนลองถามใจคุณนะครับว่าวันนี้คุณมีรัฐบาลที่บริหารแบบนี้เอาแต่กู้กู้กู้หลายๆคนบอกว่ามีรัฐบาลไหนนะครับที่เขาไม่กู้มั่งนะครับผมบอกเลยครับไอ้คนที่มีความคิดแบบนี้นะครับชีวิตจริงเนี่ยก็คงจะกู้แหลกลานนะครับไม่คิดจะทำมาหากินอะไรเลยหรือเปล่าชีวิตมีแต่กู้มีแต่กู้มีแต่กู้หรือเปล่ามีแต่วันนี้เขาจะต้องหาวิธีที่ว่าให้กู้น้อยที่สุดหรือไม่ต้องกู้เลยเพื่อบริหารประเทศ แต่บริหารด้วยการกู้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 อย่างเงี้ย แล้วบอกว่าเฮ้ยบริหารประเทศมันต้องกู้แบบนี้แหละครับแค่มีความคิดแบบนี้ผมเขาบอกเลยชีวิตคุณก็มีแต่หนี้และหนี้เท่านั้นนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าโครงการแพลตฟอร์มการชำระเงินดังกล่าวจะใช้เป็นแพลตฟอร์ม สำหรับการดำเนินโครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทและอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเริ่มการทำธุรกรรมทางการเงินเพื่อเกี่ยวข้องกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยนะครับเฉพาะเบี้ยยังชีพทั้งหมดและยังรวมถึงกระเป๋าเงินดิจิตอลของธนาคารรัฐเข้ามาร่วมอยู่ด้วยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังกล่าวว่าหลังครม.มีมติเห็นชอบแนวทางการจัดทำงบประมาณและปฏิทินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมส่วนงานที่เกี่ยวข้องจะต้องไปเร่งดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเช่นการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังนะครับการประชุมร่วม4ฝ่ายคลังสำนักงบประมาณธนาคารแห่งประเทศไทยและสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ต้องไปพิจารณาขบวนการในการจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมว่ายอดจะเหลือเท่าไหร่กลไกและแหล่งเงินจะเป็นอย่างไรซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุป 1-2 สัปดาห์ภายในนี้เพื่อเสนอครม.พิจารณาต่อไปสรุปก็คือหาวิธีกู้ให้ได้ครับ การจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะที่ผ่านมาก็มีการจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมมาแล้วเป็น10 ครั้งโดยภาพรวมของการดำเนินการทั้งหมดจะอยู่ภายใต้กรอบงบประมาณมีเพดานกำหนดโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของหนี้สาธารณะซึ่งการจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมครั้งนี้หลักๆเพื่อรองรับนโยบายดำเนินการดิจิตอลวอลเล็ตนายจุลพันธ์กล่าวรัฐมนตรีช่วยคลังกล่าวต่อว่าก่อนหน้านี้ครม.ได้มอบหมายให้คลังและสำนักงบประมาณไปหารือกันว่ามีแนวทางไหนที่จะเหมาะสมที่สุดในการจัดทำงบประมาณซึ่งในแนวทางที่มีการโอนเปลี่ยนงบประมาณการใช้งบกลางและการจัดทำงบเพิ่มเติม ซึ่งหลังจากได้ประชุมหารือกัน ก็สรุปว่าแนวทางที่เหมาะสมที่สุดคือจัดทำงบประมาณเพิ่มเติม นะครับฟังดูดีไหมครับจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมคำตอบก็คือกู้เพิ่มนั่นแหละครับนะครับโดยยืนยันว่าจะจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมเป็นไปตามกลไกการบริหารจัดการตามมติครม.นะครับ แน่นอนครับมติครม.ก็คือใครครับมติครม.ก็พวกตัวเองนะครับรัฐบาลเนี่ยครับมติครม.นะครับถามถึงการประชุมครม.นะครับเศรษฐกิจที่นายกนัดเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมนายจุลพันธ์กล่าวว่าหลังจากนี้สำนักสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ได้รายงานการขยายตัวของเศรษฐกิจในไตรมาส1นะครับทับ2567 อยู่ที่ 1.5% ซึ่งถือเป็นระดับที่ชะลอตัวโดยในที่ประชุมครม.นายพิชัยเล็งเห็นถึงความสำคัญในทางเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำโดยเฉพาะการชะลอตัวในภาคการผลิตและนะครับภาคอุตสาหกรรมและนะครับมองว่านะครับจำเป็นจะต้องเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจนายเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยการคลังเนี่ย กล่าวเพิ่มเติมว่าวันนี้ยังไม่ได้มีการหารือถึงกรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพิ่มเติม 2567 ว่าจะเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่แต่มี2ทางที่เหลือนั้นจะจัดการทำงบประมาณและจัดทำงบนะครับเพิ่มเติมกลางปีซึ่งทั้งสองส่วนรวมกันจะต้องได้นะครับ 1.75 แสนล้านบาทตามที่เราได้เคยคุยกันไว้ในส่วนของกรอบวงเงินทั้งสองส่วนนี้จะต้องมีการหารือในที่ประชุมของคณะกรรมการกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐในช่วงสัปดาห์นี้ ก่อนเสนอครม.พิจารณา 28 พฤษภารัฐมนตรีช่วยคลังกล่าวนะครับสุดท้ายแล้วก็ใช้วิธีกู้กู้กู้เพื่อกู้มาแจกสำหรับรัฐบาลนี้ประชาชนคิดเอากันนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ